สวัสดีครับ ผมสุริยะมิตรแท้ประกันภัย วันนี้วันหยุดนะครับ ผมก็จะมารีวิวการแพ็คกรมธรรม์ส่งให้ลูกค้านะครับ หนึ่งนะครับ ต้องใส่แมสนะครับ เพื่อป้องกันน้ำลายกระเด็นใส่กรมธรรม์นะครับ สองนะครับ ต้องฉีดด้วยแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ อ่า ฉีดเลยครับ ฉีดเสร็จใส่ซองนะครับ ใส่ซอง แพ็คส่งให้ลูกค้า วิธีป้องกันโควิดนะครับ ทุกคนต้องมีวินัยให้กับตัวเอง และวินัยให้กับสังคมนะครับ หนึ่ง ไปไหนมาไหนต้องใส่แมสตลอดเวลา หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารในห้องแอร์ สอง ต้องหมั่นล้างมือ สาม หลีกเลี่ยงไปในที่ชุมชนแออัด สี่ กลับมาจากที่ทำงานหรือกลับมาจากการทำธุระต้องทำความสะอาดร่างกายและเสื้อผ้านะครับ ทุกคนทำได้แค่นี้ ก็ห่างไกลจากโควิดนะครับ ขอผมก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเชื้อโควิด อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ ครับ เรื่องประกันรถก็ให้ผมดูแลได้นะครับ เกิดอะไรขึ้นก็ปรึกษาได้ไปตลอดนะครับ ใครอยากทำประกันก็ทักมาได้นะครับ ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ ผมต้องแพ็คกรมธรรม์ต่อแล้วครับ สวัสดีครับ